สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่ทองกราวและพี่ทองสีพันธ์ค่ะ นี่ค่ะ ดูนกอยู่ข้างหน้าต่าง หาวนอนง่วงเหงาหาวนอนด้วยค่ะ หลังจากที่นอนได้ตื่นหนึ่งแล้ว ดูค่ะ มาแล้วมาแล้วมาหาแม่แล้ว ไปไหนนะไปไหนนะดูสิไปนอนต่อหรือเปล่านะ นี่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 มาหาแม่แล้วนี่ จะไปไหนคะ จะไปไหนคะคุณนาย จะไปไหนคะ จะไปไหนลูกเหลือคุณแม่คุณพี่ทองกราวตัวเดียวค่ะ หนูจะไปไหนคะ น่าจะไปนอนต่อค่ะ วายไปไหนลูก ตายแล้วตายแล้ว ทำงานแม่หล่นหมดเลย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ